สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้วันศุกร์ที่สิบหก กันยายนสองพันยี่สิบสอง พบกันนะครับในพระธรรมเลวีนิตินะครับบทที่สิบแปดวันนี้เลวีนิติบทที่สิบแปด ข้อที่หนึ่งถึงห้า ในพระธรรมเลวีนิติบทที่สิบแปดนะครับเป็น เนื้อความที่ได้พูดถึงการ ห้ามการล่วงประเวณีนะฮะ ตามหัวข้อของพระคัมภีร์เลย ห้ามการล่วงประเวณีของพระคัมภีร์พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า เจ้าทั้งหลายอย่ากระทำดังที่เจ้าที่เขากระทำกันในแผ่นดินอียิปต์ซึ่งเจ้าเคยพำนับอยู่ และเจ้าอย่ากระทำดังที่เขา กระทำในแผ่นดินคานาอันซึ่งเรากำลังจะพาเจ้าไปนั้น เจ้าอย่าประพฤติตามกฎเกณฑ์ของเขา เจ้าทั้งหลายจงกระทำตามกฎหมายของเราและรักษากฎเกณฑ์ของเราและประพฤติตาม เราคือพระยาเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ฉะนั้น เจ้าทั้งหลายจึงต้องรักษากฎเกณฑ์ของเราและกฎหมายของเรา ด้วยการกระทำตามนั่นแหละมนุษย์จึงจะมีชีวิตอยู่ได้ เราคือพระเจ้า เนื้อความตรงนี้นะครับพระเจ้าได้กล่าวและตรัสกับโมเสสที่จะกล่าวกับประชากรของพระองค์โดยเฉพาะเรื่อง การที่จะ รักษาชีวิต ให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ให้อยู่ตามกฎเกณฑ์ให้อยู่ตามกฎหมายของพระเจ้าที่ได้วางไว้กับเขาเพื่อชีวิตของเขา จะเป็นชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้า ดังนั้น เกี่ยวข้องกับการห้ามการล่วงประเวณีนะครับพระคัมภีร์ได้ให้ทำให้เราได้เห็นภาพว่า พระเจ้าทรงกำชับนะครับและบอกกับโมเสสนะฮะบอกว่า อย่ากระทำตามนะฮะเหมือนคนอียิปต์ที่ คนอิสราเอลทั้งหลายเคยอาศัยอยู่ที่นั่นน่ะ สิ่งที่ไม่ดีหรือเกี่ยวข้องกับการล่วงประเวณีหรือการใช้ทางเพศในทางที่ไม่ถูกต้องเรื่องเพศในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ การกระทำด้วยความลามกนะหรือว่าทำใช้ในทางที่ผิด พระเจ้าบอกว่า ในอดีตนะ เจ้าที่เคยอาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ ก็อย่าไปทำตามเหมือนคนอียิปต์หรือกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และในอนาคต ที่กำลังจะเข้าไปในแผ่นดินคานาอันที่พระเจ้ากำลังจะพาพวกเขาไปเนี่ย ก็มีคนคานาอันหรือคน ชนชาติต่างๆที่อาศัย ในดินแดนคานาอันอยู่แล้วที่เขากระทำผิดเจ้าก็อย่าจะอย่าไปกระทำตามอย่างเขา แต่จงอะไรครับ รักษากฎเกณฑ์รักษากฎหมายของพระเจ้า และพระเจ้าได้กล่าวชัดเจนมีหลายข้อนะในบทนี้ที่พยายามกล่าวว่าเราคือพระเจ้า เราคือพระเจ้า ดังนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่พระเจ้าทรง แสดงถึงความห่วงใยและ ปรารถนาให้ชีวิตของ คนของพระเจ้าหรือคนที่ตามพระองค์นั้นมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า โดยที่ไม่ได้เข้าไป อยู่ในการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับเกี่ยวข้องกับการอนาจารการไม่ให้เกียรตินะครับการที่ไปเปิดของลับของคนในครอบครัวหรือใครก็ตาม เกี่ยวข้องกับการล่วงประเวณีการ มีสัมพันธ์กับ ที่ผิดจากที่พระเจ้าทรงสร้างไว้นะครับ ไปมีสัมพันธ์กับชาย แทนหญิงอย่างนี้พระคัมภีร์ก็มีกล่าวไว้นะครับก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะ อย่ากระทำตัวลามกอนาจารด้วยสิ่งเหล่านี้เลยหรือไปเกี่ยวข้องกับมีสัมพันธ์กับ สัตว์ต่างๆนะดังนี้พระคัมภีร์จึงกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ กาม วิปลาสไปแล้วนะครับดังนั้น คนของพระเจ้านะฮะเราต้องตระหนักเสมอว่า พระเจ้านะหรือพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้าของเรา คำนี้ย้ำบ่อยมากนะในบทนี้เนี่ยที่บอกว่าเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ถ้าเกิดตราบใดก็ตามเรายังไม่รู้จักพระเจ้าตราบใดก็ตามถ้าเกิดเรายังไม่รู้ว่าพระยาเวห์ ทรงเป็นพระเจ้าของเราเนี่ย ความยำเกรงหรือการให้เกียรติ ในการที่จะเชื่อฟัง ตามกฎเกณฑ์ตามกฎหมายของพระเจ้า ผมว่านั่นก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่ถ้าเกิดเราตระหนักอยู่ในใจเสมอว่าใช่ พระยาเวห์คือพระเจ้าของเรา ไม่ว่าจะอยู่ในที่ลับตาคนหรืออยู่ในที่แจ้ง เราจะให้เกียรติโดยเฉพาะเรื่องเรื่องการใช้ชีวิตในเรื่องเพศ เราจะให้เกียรติพระเจ้าเราจะไม่ล่วงประเวณีเราจะไม่ล่วงล้ำสิทธิของใครและจะทำตามกฎหมายของพระเจ้า ไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นมาด้วยความรู้สึกหรือพยายามอ้างสิทธิบางอย่าง แต่ว่าพระคัมภีร์ว่าอย่างนี้ครับเราก็ต้องต้องเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม เพื่อเราเองจะมีชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าและไม่ได้ผิดเรื่องการล่วงประเวณี อย่าลืมนะครับ พระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา เมื่อเราตระหนักอย่างนี้ผมเชื่อว่าเราจะไม่ ไม่ไม่พลาดหรือเราจะยำเกรงพระเจ้าได้มากขึ้นนั่นเอง ขอพระเจ้าทรงอวยพร ที่เราจะรักษาชีวิตของเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าต่อไป เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ พระคำของพระองค์ได้แสดง ถึงกฎเกณฑ์และความรักและความห่วงใยจากพระเจ้า ที่เราจะไม่ใช้ชีวิตของเรา ผิดพลาด จากในอดีตเหมือนคนอิสราเอลที่จะไม่กระทำตามเหมือนคนอียิปต์ จะไม่กระทำตามเหมือนคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอัน แต่เขาจะ ถือกฎเกณฑ์ รักษากฎหมายของพระเจ้า เพื่อเขาเองจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ และจะไม่กระทำผิดในเรื่องการล่วงประเวณีหรือเรื่องเพศที่จะใช้เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ได้ ขอพระเจ้าทรงสอนเราให้เข้าใจความจริงมากขึ้น ให้เราได้ตระหนักและรู้เสมอว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา เพื่อเราจะยำเกรงเพื่อเราจะให้เกียรติในทุกๆทางในทุกๆด้านในชีวิตของเรา เราอธิษฐานขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้า ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรครับ